ดิฉันชื่อทารานะคะ แล้วก็นี่ลูกชายคนเดียวของฉัน ชื่อน้องแบงค์ค่ะ เราสองคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะน้องกอล์ฟ
พี่ก๊อฟครับ ไปเดินเล่นกันไหมครับ ไม่ต้องเรียกกูพี่ ไม่เป็นไรกับมึง
เฮ้ยไอ้ก๊อฟมึงมีน้องตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เห็นบอกพวกกูเลย
จากนี้ไปมันเบกู สั่งอะไรไม่ต้องทำ
ไอ้ก๊อฟมันจะเกินไปแล้วนะเว้ย มึงทำงี้กับแบงค์ได้ไงวะ ถึงเขาจะไม่ใช่น้องมึงจริงๆอะแต่มึงก็ไม่มีสิทธิ์กับทำเขาอย่างนี้
ไม่ต้องทะเลาะกันหรอก เราเป็นคนเต็มใจทำให้พี่ก๊อฟเอง
พี่กอฟว่าแบงค์เหมือนตุ๊ดปะ เอ้า หัวเราะทำไมอ่ะ แล้วถามทำไมอ่ะ
ความรักของแกสังคมเขาไม่ยอมรับ มันผู้ชายกับผู้ชาย
แล้วคนพ่ออย่างพ่อ รักก๊อฟได้ปะล่ะ ผู้ชายผู้ชายรักกันอ่ะ มันผิดตรงไหนอะพ่อ
ยังนอนกับความเหงา เมื่อไรจะมีใครสักคน
พี่ก๊อฟสัญญาได้ไหมอะ ว่าเราจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป
พี่ขอสัญญา ว่าเราจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป
และเคียงข้างเราเรื่อยไป
ถึงแบงค์จะเป็นเกย์อะ แต่แบงค์ก็ไม่ได้รักใครเอาใครง่ายๆเลยแม่
ไม่อยู่ตรงนี้อยากจะมีหัวใจแทนที่ ให้เช้า วันดีๆได้พบคนดีๆที่นอนข้างกัน